ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ สมาชิก แคนอะไรนะพี่ก๊อต
จังไร
ดังๆดิ
จังไร
<laughs> อันนี้คนแรกเนี่ย มานี่ดิ หลัง
ไป
ให้ดูชื่อ
เป็นคนแรกเลยวะ
ให้ดูชื่อนะ <laughs> อยู่นิ่งๆดิ
ตัวน้องกูมันโดมา
อ๋อนี่ดู
อันนี้ตัวกู
<laughs> ดู
เอ
เออ ว่างๆก็
อ
มาอะไรวะ มาขอเข้าแคนกันได้
มึงตายได้กี่ห้าเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยใส่ TS ไว้ใต้ description แล้วกัน
โอ้ลาช็อต ยิงไม่ตั้งแปดแม็ก
มาแนะนำตัว มาแนะนำเอา
นำตัวแต่ไม่แนะนำว่า
อย่ามาโดปืนดิ
แต่
ยังไงก็จะลืมมา TS 3เดี๋ยวใส่ไว้ให้ ใต้คลิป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  สวัสดีครับแค่นี้